หน้างานนี้เหล็กโครงสร้างของเราเชื่อมเอาครับ และอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าเหล็กโครงสร้างปกติเขาจะไม่เชื่อมนะครับ เนื่องจากว่าการเชื่อมเนี่ยจะทำให้เหล็กโครงสร้างเนี่ยเสียกำลังในการรับแรงและมีโอกาสฉีกขาดได้ ซึ่งนั่นนะครับเป็นในกรณีที่เราทำการหล่อโครงสร้างปกติทั่วไปนะครับ แต่หน้างานบริเวณนี้ของผมนะครับ โครงสร้างที่เรานำมาติดตั้งนะ เป็นชิ้นส่วนโครงสร้างสำเร็จรูปครับ ซึ่งโครงสร้างตรงนี้นะครับ ตามมาตรฐานผู้ผลิตเนี่ยถูกผลิตและกำหนดมาแล้วว่าให้ใช้การเชื่อมในการติดตั้งนะครับ ซึ่งเหล็กข้างในจะไม่เหมือนเหล็กทั่วไปนะครับ สังเกตดูเหล็กเสาเนี่ยเป็นเหล็กฉากแล้วเห็นไหมฮะอันนี้เห็นด้วยตาเปล่าเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละมันถึงเป็นจุดแตกต่างที่ว่าชิ้นส่วนที่ผลิตมาจากโครงสร้างเนี่ยทำไมมันถึงติดตั้งเร็วนะครับนำชิ้นส่วนใส่เครนมาวาง และทำการเชื่อมรอยต่อชิ้นส่วนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการหล่อจอยนะครับ ก็จะเป็นการตีไม้แบบนะ แล้วก็ใช้ปูน grout หรือ non-shrink เนี่ยปูนกำลังเสริมพิเศษนะครับ ในการหล่อปิดโครงสร้างตรงนี้ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นครับโครงสร้างตัวนี้ก็จะเหมือนโครงสร้างหล่อในที่ทั่วไปที่เราทำการผูกเหล็กเองเลย แต่ต่างแค่ว่าชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ ผลิตจากโรงงาน เนื้อคอนกรีตที่ถูกหล่อมานะครับ จะขึ้นรูปได้อย่างมีมาตรฐานและก็ที่สำคัญนะครับ การทำงานแบบนี้นะใช้คนไม่เยอะ นั่นแน่นอนว่าพอใช้คนไม่เยอะเนี่ยการ error มันก็จะไม่เยอะตามไปด้วยครับ ยังไงนี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ